ดวงประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2567 คนที่เกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานท่านเป็นคนที่ทำอะไรแล้วไม่เกี่ยวว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นเพราะทำด้วยความเต็มใจแบบนี้นี่เองรับรองผลของการกระทำไม่มีใครมองข้ามคุณแน่นอนเพราะคุณเป็นคนสำคัญเสมอ ทางด้านการเงินคุณเป็นคนใช้เงินแต่พอดีกับรายรับที่ได้มาแบบมีระเบียบและวินัย ในด้านความรักคนที่มีคู่คุณสองคนถ้าต่างคนต่างเห็นความดีของกันและกันแล้วชีวิตคู่ของคุณทั้งสองจะมีความสุขเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ส่วนคนโสดเขาไม่สนใจคุณหรอกเพราะเขาคนนั้นมองคุณแต่ภายนอก คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงานแม้ว่าท่านนั้นจะทำงานเสร็จแล้วก็จริงแต่มันยังไม่จบแค่นี้มันยังมีปลีกย่อยอีกครับท่าน ทางด้านการเงินท่านเป็นคนมือหนักในการใช้จ่ายเหตุนี้นี่เอง มันจึงส่งผลที่จะให้มีปัญหาในอนาคตได้ ในด้านความรักคนมีคู่ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเลยคนรักคุณชอบหางานมาให้คุณต้องแก้ไขตลอดเพราะคู่ของคุณชอบเอาเรื่องมาใส่ตัวไม่มีเว้นว่างคนที่โสดเจอคนที่ใช่เข้าแล้วแต่ยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวอีกระยะ คนที่เกิดวันอังคาร ด้านการงานทำงานเยอะก็จริงอยู่มันไม่ได้หมายความว่าเงินจะเยอะตามลองหาวิธีใหม่หรือสิ่งใหม่ดูเผื่อมันจะดีขึ้นครับผม ในด้านการเงินช่วงนี้หาเงินคนเดียวผมว่าคงไม่พอแน่ๆต้องมีตัวช่วยหรือคนร่วมงานช่วยกันมันจะดีขึ้น ส่วนความรักคนมีคู่ช่วงนี้ทั้งสองฝ่ายอาจมีเบื่อเบื่อกันบ้างโดยไม่ทราบสาเหตุส่วนคนโสดแบบนี้คงโสดต่อแน่เพราะคุณเองเป็นคนที่เบื่อง่ายหน่ายเร็ว คนที่เกิดวันพุธ ด้านการงานทำงานกันเป็นทีมนี่จะดีหน่อยเพราะจะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดายขึ้น ส่วนการเงินมีเงินเข้ามาเยอะแต่ก็มีการแบ่งกันกับทีมงานอย่างมีสัดส่วน ทางด้านความรักคนที่มีคู่ควรมีคำพูดหวานๆต่อกันและคอยเอาใจกันเพื่อสร้างสัมพันธ์ให้รักนั้นยืดยาวขึ้น ส่วนคนโสดช่วงนี้มีโอกาสที่ดีอาจได้เจอคนที่ถูกใจ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงาน ผลของการที่ทำงานอย่างมีความมุ่งมั่นสักวันโชคต้องเข้าข้างคุณ ในด้านการเงินมีรายรับที่เข้ามาอย่างคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่เสียไป ส่วนเรื่องความรักคนมีคู่รักกันดีและไม่คิดที่จะทอดทิ้งกันมีทุกข์ร่วมทุกข์มีสุขร่วมสุขกันแบบนี้ตลอดไป ส่วนคนโสดได้ผ่านเรื่องดีและร้ายมาร่วมกันนี่ไงคนที่ถูกใจเราอยู่ตรงนี้แล้ว คนที่เกิดวันศุกร์ ทางด้านการงานได้รับมอบหมายงานให้ท่านต้องรับผิดชอบเพราะไว้ใจในความสามารถของตัวคุณล้วนๆทางด้านการเงินมีรายได้เข้ามาดีเพราะมีหลายทางในการหา ส่วนความรักคนที่มีคู่ถึงจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันแต่ความผูกพันเราเท่าเดิม ส่วนคนโสดยังไม่พบคนที่ถูกใจเลยในช่วงนี้อาจเป็นเพราะเลือกเยอะ คนที่เกิดวันเสาร์ ด้านการงานช่วงนี้ดีทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ประสบความสำเร็จดีได้ดั่งใจและยังมีคนคอยสนับสนุนเป็นอย่างดีอีกด้วย ด้านการเงินหาง่ายได้มาไม่ยากและมีกำไรงาม ส่วนความรักคนที่มีคู่คนรักคอยดูแลกันเป็นอย่างดีไม่มีบกพร่องส่วนเงินทองนี่ดูแลดียิ่งกว่าอีก ส่วนคนโสดคุณเป็นคนเลือกเองนะกับความโสดไม่ใช่ว่าไม่มีใครสนใจคุณนะ